สวัสดี FC นะครับ ตอนนี้แมงบี้ก็กำลังจะเอาหัวปลาสวายนึ่งนะครับ ให้กับเจ้ามอมได้กินนะครับ นี่รอแล้วนะครับ เจ้ามอมรอแล้วนะ นี่นะครับทุกคน หัวปลาสวายนึ่งนะครับ ก็จะเอาให้เจ้ามอมกินนะครับ นี่นะครับ ใจเย็นเจ้ามอมใจเย็น อันนี้มันเย็นเย็นแล้วนะครับ ค่อยๆกินมอม อันนี้เจ้ามอมซัดแหลกเลยนะ หิวจัด ค่อยๆกิน ระวังก้างเด้อ อร่อยไหม